สวัสดีครับพ้อกันกับบ่าวพลคือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวพลสิพาพี่พาน้องมาเฮ็ดแกงไก่บ้านใส่หน่อไม้ส้มครับผม อันนี้ก็เป็นไก่บ้านกิโลหนึ่งพี่น้องบ่าวพลสับแล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดครับผม ไก่บ้านกิโลหนึ่งครับ เฮ็ดแกงไก่บ้านใส่หน่อไม้ส้มครับมื้อนี้ ไก่บ้านกิโลหนึ่งล้างให้สะอาดสับเด้อพี่น้องเด้อสับเป็นตอนล้างให้สะอาด อันนี้ก็เป็นหน่อไม้ส้มครับ หน่อไม้ส้มสี่ร้อยกรัม หรือว่าสี่ขีดนั่นแหละครับพี่น้อง บ่าวพลล้างน้ำน้ำหนึ่งมันส้มแห้งก็ล้างน้ำจักน้ำหนึ่งเนาะ อันนี้ก็เป็นตะไคร้ซอยครับผม ตะไคร้ซอย หอมแดงกระเทียมครับ อันนี้จะเป็นเครื่องแกง พริกสดกับพริกแห้งครับพี่น้อง มีผักกับมีต้นหอม ต้นหอมใบมะกรูดครับผม นี่แหละครับ ขาดบ่ได้ก็ผักอีตู่ครับผม ใบผักอีตู่หอมๆ มาพี่น้องมาโขลกเครื่องครับที่นี่ ใส่ตะไคร้ซอยลงไปพี่น้อง ตะไคร้ซอยก็สามช้อน ตำพี่น้อง ตำบ่ต้องให้ละเอียดหลายพี่น้อง ตำพอหยาบๆก็พอครับ เครื่องแกงก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้อง ที่นี่ก็ใส่กระเทียมลงไปครับ กระเทียมก็สองสามกีบนี่แหละครับ ตำรวมกัน ก็เป็นหอมแดงครับที่นี่ หอมแดงก็สามสี่หัว บ่ บ่ใส่หลายครับ ตำรวมกัน เสร็จแล้วก็ใส่พริกลงไปครับพี่น้อง พริกสดพริกแห้ง ความเผ็ดก็แล้วแต่พี่แต่น้องนะครับเด้อ ผู้ใดกินเผ็ดก็ใส่หลาย ผู้ใดกินเผ็ดบ่ได้ก็ใส่น้อยๆครับผม แล้วแต่มักครับผม เสร็จเรียบร้อยครับ เครื่องแกง บ่มีหยังหลายครับผม อันนี้ก็จะเป็นไก่บ้านพี่น้อง ไก่บ้านบ่าวพลสับแล้วก็ล้างน้ำให้สะอาด กิโลหนึ่งครับ ไก่ก็เป็นไก่รุ่นนี่แหละครับ ไก่รุ่นไก่สาวนี่ล่ะ จั่งบ่เหนียว บัดทีนี้ก็ใส่เครื่องที่เราตำลงไปพี่น้อง สูตรนี้สิเอา สิเอาไก่กับเครื่องนี่ไปคั่วก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มันจั่งบ่คาวครับผม คั่วให้เครื่องมันหอมหอมครับผม ทีนี้ก็ใส่เกลือลงไปครับ เกลือก็สองช้อนพี่น้อง สองช้อนน้อยๆนี่ล่ะ เอาไปตั้งไฟครับพี่น้อง คั่วบัดทีนี้ คั่วหรือรวนนั่นล่ะครับ ให้เครื่องมันหอมๆแล้วก็ให้ไก่เซ็ตโตให้มันตึงเนาะพี่น้องเนาะ ให้ไก่เซ็ตโตตึง คั่วให้เครื่องหอมๆ รวน รวน รวม รวมกัน เฮ็ดแบบนี้ไก่มันจะเข้มข้นพี่น้อง ไอ้น้ำแกงเข้มข้นไก่ก็จะหอม เครื่องก็จะหอมครับผม ใส่ใบมะกรูดลงไปครับทีนี้พี่น้อง พอเรารวนได้ไปสักพักหนึ่งไก่มันก็เริ่มสิเซ็ตโตแล้วเนาะ ใส่ใบมะกรูดลงไปแล้วก็น้ำปลาแดกพี่น้อง น้ำปลาแดกก็จักสองทัพพีนี่แหละครับ แล้วก็รวนคั่วให้มันเข้ากันพี่น้อง สิคั่วหรือรวนก็คือกันนั่นล่ะครับพี่น้อง แล้วแต่ผู้ผู้เอิ้นเนาะ พอรวนไก่มันถึงมันสุกแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเราก็ใส่น้ำลงไปพี่น้อง น้ำก็ใส่แค่พอท่วมไก่เด้อพี่น้องเด้อ บ่ต้องไปใส่หลายครับ ใส่ใส่ขนาดคือบ่าวพลใส่นี่นะครับ ใส่ให้มันท่วมตอนไก่ ประมาณนี้ครับ บัดทีนี้ก็ปิดฝาหม้อพี่น้อง รอแค่ให้น้ำแกงเรามันเดือดเนาะ ไก่ก็สุก แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะเรารวน อันนี้น้ำแกงก็เดือดแล้วพี่น้อง ไก่ก็สุกแล้วล่ะครับ เฮ็ดตามขั้นตอนที่บ่าวพลเฮ็ดนี่พี่น้อง น้ำแกงเข้มข้นครับผม อันนี้ก็จะเป็นผงชูรสครับ ใส่ลงไปสองช้อนน้อยๆพี่น้อง ผู้ใดบ่มักบ่กินก็บ่ต้องใส่เด้อครับเด้อ ผู้ใดมักก็ใส่หลายๆก็ใส่ไป บัดทีนี้ก็ใส่หน่อไม้ส้มลงไปพี่น้อง สี่ขีดหรือว่าสี่ร้อยกรัมนะครับ ผู้ใดมักหลายก็ใส่หลายๆพี่น้อง บ่ว่ากันตรงนี้สูตรบ่ตายโตครับ คนๆให้มันเข้ากันจักหน่อยพี่น้อง บัดทีนี้ก็ปิดฝาหม้อพี่น้อง รอให้หน่อไม้ส้มมันสุก เฮ็ดง่ายๆครับ โอเคครับ บัดทีนี้หน่อไม้ส้มเราก็เริ่มสุกแล้วพี่น้อง เราก็ชิมรสชาติเบิ่งเนาะว่ามันเป็นจั่งใดว่ามันเค็มมันจืดมันนัวหรือจั่งใดเราก็ชิมเบิ่ง เฮ็ดกับข้าวเราต้องชิมเบิ่งเนาะ อันนี้บ่าวพลชิมแล้วก็มันยังจืดอยู่บ่าวพลก็ใส่เกลือลงไปจักหน่อยหนึ่ง สองช้อนชานี่ล่ะพี่น้อง แล้วแต่ผู้มักเนาะ หน่อไม้ส้มมันก็ส้มอยู่แล้วก็เปรี้ยวอยู่แล้วเนาะครับ มันก็มีความเค็มอยู่แล้ว อันนี้ก็เป็นต้นหอมผักต้นหอมพี่น้อง ต้นหอมใบอีตู่ บ่าวพลใส่ลงไปครับ รสชาติก็ปรับปรุงได้นะครับเด้อพี่น้องบ่ตายโตครับผม เสร็จเรียบร้อยครับผม แกงไก่บ้านใส่หน่อไม้ส้ม ตักใส่ถ้วยมากินข้าวกับบ่าวพลนะครับเด้อพี่น้อง กับข้าวบ้านๆอีสานบ้านเฮาครับผม เฮ็ดง่ายๆแซ่บครับ ลองเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อ สูตรบ่าวพลเฮ็ดเอาไก่กับเครื่องไปคั่วซะก่อนไปรวนซะก่อน มันจั่งเข้มข้นครับผม รวนใส่กับปลาแดก เสร็จเรียบร้อยครับผม แกงไก่บ้านใส่หน่อไม้ส้ม หอมๆครับผม น้ำแกงเข้มข้น เฮ็ดแบบนี้มันบ่คาวพี่น้อง เครื่องแกงก็หอม มาซดคำใหญ่ๆนำกันครับพี่น้อง กินกับข้าวเหนียวร้อนๆ สไตล์บ้านๆครับผม โอเคครับ คันมักคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวพลนะครับผม เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง คลิปหน้าเมนูหน้าเมนูอิหยังบ่าวพลสิเฮ็ดให้เบิ่งครับ แนะนำมาได้นะครับเด้อพี่น้อง โอเคครับ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ